พวกแกมาทำอะไรที่นี่ไอ้จอ ลิงอย่างพวกแกเนี่ยลงมาทางตอนใต้ไม่ร้อนกันบ้างเหรอ พวกตัวขน
เราต้องการ ความช่วยเหลือ
ช่วยเหลือแบบไหนกัน ไหนบอกมาสิ
พวกตำรวจ มันจะยึดแอนเนสเบิร์กเราไม่ยอม
จะยึดแอนเนสเบิร์กอย่างนั้นเหรอ
เรามี artifact มากมายแต่เราขาดกำลังคน
ฉันมีกำลังคน
กำลังคน กำลังคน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 
แต่กำลังคนเนี่ย จะโผล่หน้ามาหรือเปล่าก็ไม่รู้เอาว่าฉันสนใจถึงจะมีฉันคนเดียวก็ตาม ตัวโคตรใหญ่เลย
หญิง ตัวเมีย
รีบๆส่งกระดาษมาให้ได้แล้ว ฉันจะตามกำลังพลมาเพิ่ม จะได้ผลหรือเปล่าก็อีกเรื่อง
เหลืออีกครึ่งชั่วโมง
ต้องรีบแล้ว
ไปด้วยกันเลยไหม
Blackwater เป็นไง แล้วเดี๋ยวค่อยไปที่เอนเนสเบิร์กเลย
น้ำดำน้ำดำ
น้ำดำ
น้ำดำ น้ำดำ
ไม่ต้องส่งแล้วจดหมาย
นำพวกเราไปน้ำดำ
ตามมาตามมา เจ้าพวกริงจ้อย
ลิงแต่ไม่จ้อย ยิ่งใหญ่
ไปไหนกันหมดวันนี้ ฉันก็ส่งจดหมายสักครู่นะไอ้จอย รอก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราจะไปเนสเบิร์กกันเลยหลังจากฉันส่งเสร็จ
โอ้โอ้
เอาเถอะไปกันเถอะไอ้พวกลิงกัง เรามีเวลาไม่มาก
เงียบไหม
โอ้ไม่พอใจซะด้วย ตัวขน ไปเร็วเจ้าพวกตัวขน เดี๋ยวพวกมันจะต้องเข้ามาที่นี่ มันจะเข้ามาจากทางด้านนู้น เราต้องลงไปอีก ข้างบนนี้มันมองอะไรไม่เห็น สูงเกินไป อยู่กันข้างล่างเต็มเลย
กระซิบไอ้จอกระซิบเนอะ
ไอ้จ๋อ
มนุษย์เต็มเลย
คนดีชอบแก้ไข คนอะไรชอบอยู่กันสี่คนสี่ตัว เอฟไม่ชอบไข่หอม เอฟจะกำจัดไข่หอมให้หมด
ฉันก็ไม่ชอบคนไข่หอม มันหอมจริงๆ
เอฟจะเปิดด้วยกล้วย เอฟเอากล้วยมา
กล้วยล่ะ พวกมันอยู่กันใจกลางเมืองแน่ๆ
เอฟเอากล้วยมา
จากทางเข้ายังมองอะไรไม่เห็น ดี ดีมากเอฟ เอากล้วยพวกมันกิน เพราะว่าจะได้ฉลาดขึ้น จะได้รู้ว่า ไม่ควรล่าอาณานิคมแล้วก็ไม่ควรล่าบ้านของคนอื่น ทำซะ ถ้าเป็นสิ่งที่แกต้องทำ ทำในสิ่งที่มันจัดการกับคนในฝูงของพวกแก มันไม่ให้พวกแกเป็นแค่สัตว์ป่า ฉันเห็นแกเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมกว่านั้น ถึงเราจะมีกันอยู่แค่สี่ แต่เราจะสั่งสอนให้พวกมันรู้ว่า ไม่ควรมาวุ่นวายกับบ้านของคนอื่น
เอฟ together strong เอฟ รวมกันอยู่ เอฟ รอด เอฟ แยกกัน เอฟ รอดมากกว่า
โอเค
รวมกันเราอยู่ แยกกันอยู่เรารอด
ถ้างั้น อาจจะไม่เป็นไปตามแผน เรามีกันอยู่แค่นี้ คงอาจจะ ตัวใครตัวมันในทีหลังได้
ไปก่อนเลย
เออ
ไม่ เดี๋ยวข้าจะเริ่มเปิดสามทุ่มนะไปก่อนเลยก็ได้
เออ
มาแล้วหนีไปหนีไปหนีไปก่อนเลยหนีไปก่อนเลย มันมาแล้ว
ไข่หอม เอ้ย
ว่าไงได้ยินเสียงเปล่า
ได้ยินแล้ว
ว่าไงบ้าง
เพื่อนหาเพื่อนไม่เจอ
ตายแล้ว
เพื่อนไปหลงอยู่กับกลุ่มไข่หอม
ไม่รับประกันว่ากล้วยมันจะไปโดนเพื่อนเจ้า
มีแต่คนไข่หอม มีคนตัวใหญ่ไฟลุก ระวังด้วย อยู่ข้างบนหุบเขา
ไฟลุก
ใช่
ไฟลุกไปอยู่ข้างนั้นได้ยังไง
ไฟลุกไปอยู่ข้างนั้น
เป็นลูกไข่หอม
สหายฉันบอกว่า มีไอ้พวกนักรบคนป่าไปอยู่ฝั่งนั้น ประชาชนมากกว่ายี่สิบคน ไปอยู่ฝั่งนั้น มากันทั้งหมดเลย มากันทั้งหมดเซนเดนนี้
นั่น
เอาละ กล้วยพร้อมแล้ว
จะต้องเอา กล้วยสองพอเหมือนกัน
ทางหุบเขาฝั่งนั้นมีพวกไฟลุกอยู่เต็มไปหมดเลย เห็นทีฉันอาจจะช่วยนานได้ไม่มาก เล่นมากันทั้งตำบลแบบนั้นใครมาได้ไปช่วยไหว
เอาเป็นว่าเจ้าตัวรอดไปก่อนแล้วกันถ้าเกิดสถานการณ์ไม่ดีวิ่งหนีไปเลยโอเคไหม
โอเค ควรน่าจะเริ่มได้แล้วนะ แต่ฉันจะบอกจดหมายกับสหายของฉันก่อนว่า มันมากันเยอะเกินไปเราไม่ควร เอาละเริ่มละ ฮึบ ฮึบ หืม ฮึบ
ไปดูบันไดตรงนี้
ดูบันไดนะ ขอบคุณที่บอกตำแหน่งให้ละกันนะ ดูว่าเจ้าพวกคนป่าพวกนี้มันจะปีนหลังคากันได้ด้วยฮะ กระโดดสูงไม่เบาเลยนี่ ต้องช่วยพวกไอ้จอแล้ว อ๋อ
ระวังระวัง
รู้แล้วนะแกก็ระวังตัวเองด้วย ดูเหมือนจะแอบอยู่มุมนั้นสินะ โทษทีฉันต้องใช้วิธีนี้ นี่ใครเนี่ย เออเอออี เวยได้ เออ เฮ้ย เฮ้ยพวกสวะ เอส ซี ยู ที่เหลือในฝูงหายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย ฉันพักก่อน ตอนนี้สภาพอากาศย่ำแย่จังเลยฮะ มองเชี่ยอะไรไม่ค่อยเห็นเลย แทนที่เดี๋ยวฉันต้องเตรียมตัวถอยซะละ ไอ้พวกจอได้รับบาดเจ็บมากเกินไป ฉันคนเดียวคงไม่น่าจะยื้อไว้ไหว ตรงนั้น ไม่ให้หนีหรอก เอาล่ะไอ้จอฉันคงช่วยพวกแกได้เท่านี้ละ แล้วเจอกันนะ อืม ง่ายจอ เอฟ พักพวกไปไหนหมด เป็นยังไงบ้าง คนในฝูงหายไปไหน
เรามีเรื่องต้องคุยกัน
ได้ คุยกันที่ไหนที่นี่เลยไหม
ที่นี่เลย ข้างหลังใคร
ข้างหลัง ข้างหลังเป็นสหายเราเอง
ไว้ใจได้ไหม
ไว้ใจได้
สงสัยมันน่าจะลืมผมอะ
มันไปไหนกันแล้วเนี่ย
ข้างหลังคุณข้างหลัง
โทษทีนะ มองไม่เห็นเนียนกับต้นไม้เลย โอ้
โอ้ ขอขออภัย
ทำบ้าอะไรเนี่ย เจ็บตรงไหนไหมเอฟ
อย่าแกล้งพวกเดียวกัน จะมาบอกว่าพวกล่าอาณานิคมมีแหวนสีเขียว
โอ้
มีคนไปช่วยมันล่าอาณานิคม
พวกมันเอาคนทางฝั่งตะวันออกไปช่วยกันล่าในนิคม แต่ก็มีคนทางฝั่งตะวันตกไปช่วยพวกมันล่าในนิคมด้วย
โอ้ไม่จริง เอ๊ะเอฟไม่ชอบไข่หอม
ฉันก็ไม่ชอบไข่หอม หอมจริงๆ หอมไปซะทุกอย่างเลย
เราควรต่อต้านไม่ใช่เข้าร่วม
ใช่ เราควรต่อต้านไม่ใช่เข้าร่วม
แต่ก็ไปเข้าร่วม
เข้าร่วมกันทุกที่เลย
เอฟยอมไม่ได้เอฟเสียใจ
หอมจริงๆ
มนุษย์ไข่หอมเกินกว่าเอฟจะไว้ใจอีกแล้ว เอฟไม่เอาอีกแล้ว ไม่ร่วมกับมนุษย์อีกแล้ว เอฟไม่ไว้ใจมนุษย์ มนุษย์ไข่หอม
เสียใจด้วยนะเอฟ พวกมนุษย์มันก็ไข่หอมมันอย่างนี้แหละ
ตะวันออกไม่เยอะพอ เอาตะวันตกมารวมยิงเอฟ เพื่อนเอฟตาย
ฉันเสียใจด้วยนะเอฟ
เอฟจะไม่ร่วมงานกับมนุษย์อีกแล้ว ไม่ว่าจะมนุษย์ไหนก็ตาม เอฟเสียใจ
ขอโทษด้วยนะเอฟ
เอฟมาเอากล้องแล้วเอฟจะไปแล้ว จะไม่มาให้เห็นอีกแล้ว
โอ้ วาววาเลนไทน์เอฟ ไปไปไปวาเลนไทน์
เอาเลย ส่งมาเลย
อยู่วาเลนไทน์น่ะ
ได้มาเลย แต่เอฟจะไม่มามาหามนุษย์อีกแล้ว
ไปวาเลนไทน์
เอฟเสียใจ ไว้ใจใครไม่ได้
เสียใจ
ระวังม้าเอฟระวังม้าเอฟ
แทนที่จะช่วยกันกับเข้าร่วม
โอ้คุณรู้หรือเปล่าว่า ฉันจัดการคนทั้งเมืองสตรอเบอรี่เลยนะ พวกเขาไม่เอากฎหมายจาก เอส ซี ยู พวกเขาบอกฉันเองว่าจะไม่รับกฎหมายจาก เอส ซี ยู แต่เขาช่วย เอส ซี ยู ล่าอาณานิคม
ไม่นะเขาอยู่ที่วาเลนไทน์กันหมดนะ
อย่างนั้นเหรอ
ใช่ใช่เขาพากุสตาฟไปทำเมนูฟู
อ๋ออ๋อใช่ มีมีนักเดินทางใหม่นี่ ฉันคงน่าจะจำสลับกัน นักเดินทางที่เสียงดุๆยังไงล่ะ ฉันงัดหน้าเขามาแล้วนะ เสียใจด้วยนะเอฟ
ไว้เลยแทนที่จะช่วยกัน กับไข่หอม
ฉันช่วยอย่างสุดความสามารถแล้ว
ช่วยไอ้พวกมนุษย์อังกฤษ ยึดดินแดน ยึดบ้านของเอฟ ยึดป่าของเอฟ เป็นคนอเมริกันแบบใด
เสียใจด้วยนะเอฟที่มันต้องเป็นเช่นนั้น ไม่เอานะเอฟ ไม่เอานะ
คนตายไข่หอม
ฉันเสียใจที่พวกเขาไขหอม แต่ฉันไม่
สามกล้องใช่ไหมเอฟ
ส่งมาเลย เอฟไม่มีตังเอา artifact ได้ไหม แล้วอย่าไปช่วยอังกฤษละกันเอาของเอฟไปช่วยอังกฤษไหมเนี่ย
ช่วย
ไม่เชื่อ
ไม่ช่วยแล้วไปไหนมา
และอย่าเข้าร่วมกับพวกมันเด็ดขาดระวังพวกเอฟยิงนะไปแล้ว ใครเข้าร่วมกับพวกล่านิคมเอฟยิง
เสียใจด้วยนะเอฟ ฉันพยายามเต็มที่แล้ว
เอฟ
เสียใจจริงๆนะเอฟ
เอ่อเขาไปโดย ไปโดยเอาม้าของมัน
รู้ อะไรมาว่า ฉันช่วยลิงสองตัวนั้นไม่ได้ ฉันต้องเห็นลิงตายคาอ้อมอ้อมแขนฉันคุณคิดว่าไงล่ะ คิดว่าพวกล่าอาณานิคมมันสนใจด้วยล่ะ ว่าไงสุภาพบุรุษ
สวัสดีบิ๊กบอส
สวัสดีครั้ง
สวัสดีทุกคน เอาละ เห็นทีเราคงจะต้องคุยกับหลายๆเรื่อง หลายๆอย่าง เมื่อไม่นานมานี้ ฉันกับมิสเตอร์อีและก็ฮิลบิลลี่ ได้รับข่าวแจ้งมาจากพวก เอส ซี ยู แน่นอนว่าไม่ใช่ เอส ซี ยู ธรรมดา มันคือพวกที่มาจากราชวงศ์อังกฤษ นั่นก็คือนายของพวกมันส่งข้อมูลแล้วก็พยายามจะ ยัดเยียดบางสิ่งบางอย่างเข้ามาในแดนแห่งนี้ที่มันไร้กฎหมายเดิมที ดูเหมือนว่าครั้งนี้พวกมันต้องการที่จะล่าอาณานิคมโดยตรง และใช่ เราจะไม่ปล่อยให้มันเป็นเช่นนั้นเอาเป็นว่ามาคุยกันในร่มดีกว่ามามามาจะได้นั่งพักผ่อนกันด้วย
ใครมีที่แฝงดวงตาบ้าง
ใครมา
เขาน่าจะ เป็น leader ของสาขา Blackwater ฉันเป็นคนเรียกเขามา คุณเป็นตัวแทนของสาขา เพราะฉะนั้นแล้ว ฉันจะบอกให้ทุกคนทราบเลยแล้วกันว่า ตอนนี้เรากำลังทำสงครามกับ เอส ซี ยู อย่างเต็มรูปแบบ ใช่ พวกมันเริ่มล่าอาณานิคม จากเขตทางตอนเหนือของเอเนสเบิร์ก เป็นของมัน พื้นที่ที่ตกอยู่ภายใต้เขตนิคมของพวกมัน จะต้องเสียภาษีทุกอย่าง ทุกอย่างต้องถูกคัดกรองโดยราชวงศ์อังกฤษ ผ่านทางพวก เอส ซี ยู และสอง เราจะไม่ปล่อยให้มันเป็นเช่นนั้น พวกมันจะไม่หยุดที่แค่เนสเบิร์ก แต่มันต้องการที่จะยึดครองดินแดนต้องสาปแห่งนี้ ครั้งหนึ่ง ไนติงเกลเคยขัดขวางพวกมันเอาไว้ได้ แต่รอบนี้ดูเหมือนว่ามันจะเล่นหนักขึ้น เพราะมันรู้ว่า The Boss ไม่อยู่ที่นี่แล้ว ไนติงเกลเสียชีวิตไปแล้ว เหลือแค่ฉัน มันยังไม่รู้จักฉันดีพอ เราจะต้องทำทุกหนทางที่ขับไล่พวกมันออกไปได้ แน่นอนว่าเราไม่สนวิธีการอยู่แล้ว หากเราได้กำลังจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในการช่วยเหลือ เพื่อขับไล่พวกมันออกไปจากดินแดน ก็ต้องย่อมเป็นไปตามนั้น จากที่ฉัน ได้ไปเข้าร่วมสงครามครั้งแรกมา สงครามกลางเมืองของดินแดนต้องสาป พวก เอส ซี ยู มันเล่นขี้ขลาด มันเอาประชาชนตาดำๆแล้วมันเรียกว่าอาสาสมัคร รวบรวมอาสาสมัครที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไปทำอะไรกันผิดอ่า
เออไปหรือเปล่า
ฉันสบายดี ก็นะ มันเอาพลเรือนทั้งหมดที่มันมีมา ไปร่วมกับ การล่าอาณานิคมของพวกมันโดยที่มันไม่ได้แจ้งรายละเอียดเชิงลึก ฉันได้ไปร่วมกับพวกวานอน หัวหน้าฝูง ออสแมนดิอัส ฝ่ายวานอนสูญเสียกำลังไปจำนวนมาก ฉันช่วยเหลือวานอนได้ไม่กี่ตัวให้ออกมาได้ ฉันให้ไดนาไมต์กับพวกมันไป เอาไปใช้ประโยชน์ ที่แรกเราก็ถือไพ่เหนือกว่า ฉันจัดการคนในอาคารจนเกือบหมด แต่พอช่วงหลังมันจะมีคนมาเพิ่ม ฉัน เห็นฝ่ายไม่ระบุตัวตนอยู่ฝ่ายหนึ่ง มาคอยถ้ำมอง ไม่เข้ามาร่วมสงคราม แต่ก็มีบางฝ่ายที่คอยสกัดกั้นฉัน ยังหาตัวไม่ได้ว่าเป็นใคร หลายๆฝ่ายที่ฉันเห็น ส่วนมากแล้วเป็นนักผจญภัยหน้าใหม่ กับนักผจญภัยหน้าเก่า ที่อยู่ที่เซนเดนี คอยออกช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่ เอส ซี ยู ที่พวกเขาไม่ได้บอกอะไรกับพวกนั้นเลย แน่นอนว่าต้องมีรอบที่สอง มันจะไม่หยุดแค่รอบแรก เราควรจะมานัดเจอกันแบบนี้บ่อยๆ ส่วนคุณ
โอ้
คุณเนธาน มาแค่คุณคนเดียวก็พอ ไม่ต้องทั้งสาขาของคุณ หรือถ้าสะดวกก็พาคนในสาขาคุณมาด้วยก็ได้แล้วแต่ เพราะว่าคุณจะเป็นคนรวบรวมข่าวข้อมูลทุกอย่างให้กับฉัน เราก็แจกแจงกับสมาชิกทุกคนในสาขาตีฟแลนดิ้ง ถ้าเกิดพบเจอพวกเขา แต่ถ้าไม่พบก็แจ้งข่าวมาที่ฉัน แล้วฉันจะแจ้งพาให้แมวที่เป็น leader ของสาขาตีฟแลนดิ้ง
จะได้รู้จักกันไว้
ใช่ จะได้รู้จักกันไว้ เพราะบางทีเราอาจจะเข้าใจผิด เราคิดว่าเป็นคนละฝักคนละฝ่าย มีใครมีเรื่องอะไรเพิ่มเติมอีกไหม ถ้าไม่มีแล้ว ฉันจะพักการประชุมไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิต อย่างมีความสุข เพื่ออิสรภาพของพวกเรา เพื่อดินแดนไร้กฎหมาย และเพื่อวิถีอเมริกันชนที่แท้จริง สำหรับฉันคงต้องไปพักผ่อน
อืมดูแลตัวเองด้วย
ได้
เพื่ออิสรภาพ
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 เจอปาก